ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า กับบรรยากาศริมเขามื้อนี้พี่น้องจ้า บรรยากาศริมเขาวันนี้ โอ้ย ลมเย็นดีหลาย กับการทำงานของพี่คำมอดจ้า พี่น้องเนาะ เอามาถ่ายในป่านี่ละเฮา นะคะ เฮ็ดงานไปพี่น้องจ้า เดี๋ยวเตยสิขอใบตองเพิ่น ขอใบตองเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย หัว ใบตองบักหลายเลย โอ้ย ดินเพิ่นดีดีจ้ะ ดินเพิ่นดีหลาย พี่นะ ป้า ต้นกล้วยกับต้นบักสูงหนึ่ง นี่เป็นบริเวณ โอ้ อันนะคะ เพิ่นบอกว่านี่เป็นสวนอิหยังเกาะ ป่าอุทยานแห่งชาติ ป่าอิหยังเกาะพี่น้อง ป่าสงวน โอ้ย ป่าอุทยานพะนะ เพิ่นบอกว่าเป็นป่าสงวนนะพี่น้อง น่าอยู่แท้ เอา บักเขียบสีม่วง พี่น้อง เบิ่งบักเขียบสีม่วง เห็นบ่จ้า ฮะ อุ้ย ยางดก ยางดกพี่น้องจ้า ของเพิ่น ยางมาเห็น โอ้ พุ่นน่ะ เพิ่นยังว่าเพิ่นมานอนพี้เด้อจ้า พู้น ทางพู้นเพิ่นก็มานอนคือกันจ้า เพิ่นขี่รถเขามานอนพี้เลยจ้า โอ้ อากาศดีครับพี่น้อง นี่ต้นนี้คือตายเนาะเนี่ยเนาะ ถืกไฟไหม้เนาะพี่น้อง ต้นอีหยังเนาะ ต้นมะขามเทศ มันเป็นสระบักใหญ่หนึ่งพี่น้องจ้า เพิ่นบ่ขุดลอกบ่น้อ สวนน้อยๆ ของเพิ่น พาย่างเลาะสวนเพิ่นจ้ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ก่อนสิกลับ ย่างเลาะสวนชมสวนไปก่อน เราเพิ่นสิตัดถิ่มเบิดบ่นะพี่น้อง ต้นกล้วยน่ะ ถมเบิด แต่เสียดายเนาะจ้ะ เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นก็ถม โอ้ รถพี่หมอเฮ็ดงานอยู่พุ้นค่ะ อยู่ในหลุม ป๊าด ขุดเลิกคัก ไปค่ะ ย่างไปบัดนี้เฮาอะ โอ้ บักอย่างลึกเลย ป๊าด โอ้ เราเก็บงานค่ะ เก็บงานขอบอันสระแม่พี่น้องจ๋า พี่มอดลาวจะเป็นแบบนี้นะพี่น้อง ลาวจะเฮ็ดงานไป คือตักดินไปแล้วก็คือเก็บงานไปพร้อมให้เรียบร้อยทีเดียวจ้ะพี่น้อง อ๋อ เฮ็ดงานจะเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะ จะบ่แม่นว่าตักดินมากองมากองแล้วมานำเกลี่ยทีหลัง พี่มอดลาวบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นเด้อพี่น้อง คือตักแล้วเกลี่ยพร้อมเรียบร้อย จบไปในตัวทีเดียวค่ะ จะบ่ได้วนกลับมาเพื่อที่จะมาปรับมาเกลี่ยอีกเด้อจ้ะ ทำทีเดียวคือจบไปเลยในหน้าเดียวค่ะ โอ้ ลึกคักพี่น้อง เอาค่ะ ไปใช้แล้ว ไปพี่น้อง ย่างขึ้นโคกมาเนี่ย ไปเอาน้ำมาให้พี่มอดก่อนเนาะจ้ะ โอ้ย กล้วยเตี้ย ต้นน้อยๆ ก็เป็นเคียพี่น้อง โอ้ย สระน้ำเพิ่น อากาศดีหลาย พาชม บริเวณนี้เด้อพี่น้องจ้า ย่างกลับมาอีกก่อนพี่น้องจ้า เอาน้ำมาให้พี่มอดจ้า ลงมาเล็งเลยเด้อพี่น้องจ้า ลงมาเช็คเบิ่งว่า งานเรียบร้อยบ่เรียบร้อยเนาะ <coughs> โอ้ ขออภัยพี่น้อง หรือว่าแม่นแต่หายอันคันคอแล้วพี่น้อง ได้กินบักเขืออีกแล้วเป็นอีกอะ แต่ว่าแต่จะกลับก่อนได้ปะเนี่ย
รถก็ยืนบ่อยู่อยู่
แต่ เอาค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า กับช่องต้าวลูกตาล channel เนาะพี่น้อง แล้วคุณพบกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีจ้า